สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง วันนี้พบกับรายการ The Intelligence Update ประจำวันที่ 17 พฤศจิกายน ปี 2565 ค่ะ ก็เช่นเดิมนะคะ รายการ The Intelligence Update ของเราก็จะมาเล่าข่าวสารที่น่าสนใจทั่วโลกให้คุณผู้ฟังได้ร่วมพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันค่ะ สำหรับวันนี้ช็อกอยู่กับน้องอิมค่ะ สวัสดีค่ะน้องอิม
สวัสดีค่ะพี่ชอก
ค่ะสำหรับสถานการณ์ต่างประเทศที่น่าสนใจมากๆในวันสองวันนี้นะคะก็จะเป็นสถานการณ์สู้รบในยูเครนที่ค่อนข้างจะมีความตึงเครียดเพิ่มมากขึ้นและกลับมาอยู่เป็นจุดสนใจของสื่อมวลชนทั่วโลกอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับสถานการณ์รัสเซียยูเครนนะคะที่เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อช่วงกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตอนนี้การปฏิบัติการพิเศษทางการทหารของรัสเซียในยูเครนก็ดำเนินมาจะครบ 9 เดือนแล้วในวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้นะคะ แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ความตึงเครียดด้านการทหารเนี่ยก็ไม่ได้ผ่อนคลายลงเลยแม้แต่น้อยและกลับยิ่งทวีความตึงเครียดและมีการปะทะกันรุนแรงเพิ่มมากขึ้น จนถึงจุดที่หลายๆฝ่ายเนี่ยมองว่าใกล้ความเสี่ยงที่อาจจะเกิดความขัดแย้งในรูปแบบความขัดแย้งระดับสงครามโลกครั้งที่3เกิดขึ้นมาจริงๆได้นะคะ แม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆฝ่ายจะพยายามหลีกเลี่ยงการกระทำที่จะอาจนำไปสู่เรื่องสงครามโลกหรือว่าการขยายความรุนแรงนอกพื้นที่ในยูเครน ไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงที่จะเกิดการใช้อาวุธนิวเคลียร์หรือการผนวกรวมดินแดนบางส่วนของยูเครนเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซีย แต่ที่ผ่านมาทั้งทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะพยายามหลีกเลี่ยงแล้วก็ไม่ทำให้เกิดภาวะดังกล่าวเกิดขึ้น แต่ล่าสุดค่ะสถานการณ์ในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยมีพัฒนาการด้านการทหารที่เกิดขึ้นและ ยิ่งน่าจะทำให้ โลกเนี่ยเข้าใกล้ความเสี่ยงที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่3หรือการเผชิญหน้าทางการทหารระหว่างประเทศมหาอำนาจเพิ่มมากขึ้นค่ะซึ่งเดี๋ยวในวันนี้น้องอิมจะมาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น จากสถานการณ์รัสเซียยูเครนในช่วงวันสองวันที่ผ่านมานี้ค่ะ
ค่ะก็ขอย้อนกลับไปประมาณวันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ทางกระทรวงการต่างประเทศของโปแลนด์ก็มีการออกแถลงการณ์กรณีที่ เกิดเหตุขีปนาวุธไม่ทราบฝ่ายตกลงในหมู่บ้านเชวอดุฟนะคะทาง ตะวันออกเฉียงใต้ของโปแลนด์ซึ่งหมู่บ้านเนี่ยค่ะพี่ช็อกห่างจากชายแดนทางตะวันตกเฉียงเหนือของยูเครนแค่ 4 ไมล์หรือว่าประมาณ 6.4 กิโลเมตรเท่านั้นเอง
ค่ะ
การที่ขีปนาวุธตกใส่หมู่บ้านนะคะก็ทำให้ชาวโปแลนด์ในหมู่บ้านเสียชีวิต2คนค่ะแล้วก็มีผู้บาดเจ็บจำนวนหนึ่ง โดยหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นนะคะทางรัฐบาลโปแลนด์ก็ส่งทีมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่นะคะเพื่อที่จะตรวจสอบความเสียหายที่เกิดขึ้น ซึ่งต่อมาทางประธานาธิบดีอันเชดูดาของโปแลนด์นะคะก็ออกมาแถลงว่า จากข้อมูลที่ปรากฏนะคะพบว่าขีปนาวุธลูกดังกล่าว เป็นขีปนาวุธรุ่น S-300 ที่ผลิตในสหภาพโซเวียตหรือว่าผลิตในสมัยสหภาพโซเวียตนะคะแต่ว่าก็ยังไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะสามารถนำไปสู่ข้อสรุปได้ว่าฝ่ายไหนเป็นคนยิงขีปนาวุธนี้ โปแลนด์ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือค่ะหรือว่าเนโตก็ระบุว่าอาจจะเรียกประชุมเพื่อปรึกษาหารือกับเนโตโดยอาศัยความตามมาตรา
ค่ะ
4 ที่เปิดโอกาสให้ประเทศสมาชิกเนโตสามารถเรียกประชุมได้หากรู้สึกว่าความมั่นคงของตนเองกำลังถูกคุกคามค่ะแต่ว่าณตอนนี้แผนที่จะใช้มาตรา 4 นี้ก็มีการล้มเลิกไปนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงที่ยังหาข้อสรุปไม่ได้ทางโปแลนด์จึงมีการสั่งการให้เพิ่มการลาดตระเวนทางอากาศแล้วก็เตรียมความพร้อมกองกำลังบางส่วนค่ะโดยย้ำว่าผู้นำโปแลนด์ไม่ต้องการให้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้เนี่ยลุกลามบานปลายมากขึ้นแล้วก็ขอให้ประชาชนอยู่ในความสงบ โดยจากการตรวจสอบพื้นที่บริเวณโดยรอบชายแดนที่ติดกับยูเครนนะคะก็ไม่พบขีปนาวุธอื่นตกในดินแดนของโปแลนด์อีก ก็แน่นอนว่าประเทศที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยก็คงหนีไม่พ้นรัสเซียนะคะพี่ช็อก เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะคะคือขีปนาวุธลูกดังกล่าวเนี่ยผลิตในสมัยโซเวียตเพราะฉะนั้น
ค่ะ
มันก็สามารถแบบ อาจจะมองได้ว่ารัสเซียอาจจะเป็นคนยิงขีปนาวุธลูกนี้นะคะ อีกทั้งในช่วง1-2 เดือนที่ผ่านมานี้เองเนี่ยรัสเซียก็มีการใช้ปฏิบัติการทางอากาศระดมโจมตีหลายเมืองในยูเครนซึ่งก็มีการยิงทั้งขีปนาวุธแล้วก็มีการใช้โดรนกามิกาเซ่ร่วมด้วย โดยมุ่งเป้าทำลายโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของยูเครนเป็นหลักแต่ว่า อาจจะมีบางลูกที่ไปโดนใส่พลเรือนด้วยนะคะแบบโดนใส่อาคารบ้านพักของพลเรือน ซึ่ง ทางยูเครนเองก็มีการยิงขีปนาวุธสกัดการโจมตีของรัสเซียด้วยเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นทางด้านกลาโหมของรัสเซียนะคะก็ออกมาตอบโต้ว่า รัสเซียไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโปแลนด์ โดยผู้เชี่ยวชาญรัสเซียนะคะอ้างถึงภาพถ่ายดาวเทียมตรงจุดที่ขีปนาวุธตก ประเมินว่าขีปนาวุธนั้นเป็นของยูเครนที่ยิงออกมาจากระบบป้องกันภัยทางอากาศ พูดง่ายๆก็คือเป็นขีปนาวุธที่ทางยูเครนยิงออกมาเพื่อที่จะสกัดกั้นขีปนาวุธของรัสเซีย อีกทั้งวิธีการยิงขีปนาวุธก็บ่งชี้ว่ามาจากทางฝั่งยูเครนด้วยนะคะ ซึ่งการตอบโต้ในลักษณะนี้ก็ไปสอดคล้องกับข้อสันนิษฐานของประธานาธิบดีโจเซฟไบเดนของสหรัฐ รวมไปถึงกลาโหมของเบลเยียมด้วยที่ระบุว่า ขีปนาวุธนี้อาจจะไม่ได้ยิงมาจากรัสเซีย โดยข้อมูลเบื้องต้นพบว่ามีแนวโน้มสูงนะคะที่น่าจะเป็นขีปนาวุธจากระบบต่อต้านอากาศยานของยูเครน เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าต้นเหตุของเหตุการณ์นี้มาจากการโจมตีของรัสเซีย เพราะฉะนั้นถึงอย่างไรก็ตามรัสเซียก็ควรที่จะรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทางโปแลนด์เองก็ไม่ได้ติดใจอะไร แล้วก็ ประกาศว่าจะสนับสนุนยูเครนต่อไป ซึ่งก็ดูเหมือนว่าท่าทีของเนโตจะเป็นไปในเชิงที่อยากจะให้ปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปมากกว่าการไล่บี้รัสเซียนะคะ แต่ว่า
ค่ะ
ทางประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้ของยูเครนก็ออกมาแถลงไม่ยอมรับเรื่องนี้ แล้วก็ยืนยันว่า ตัวเขาเองมีหลักฐานที่สนับสนุนว่า ยูเครนไม่ได้ยิงผิดพลาด เพราะว่าขีปนาวุธที่ตกในโปแลนด์จริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกนะคะว่าไม่ใช่ขีปนาวุธ S-300 อย่างที่เนโตบอก แต่จริงๆมันคือขีปนาวุธนำวิถี KH-101 ของรัสเซีย สิ่งที่เกิดขึ้นในโปแลนด์เป็นเรื่องที่ยูเครนพยายามเตือนมาโดยตลอดว่า รัสเซียจะไม่หยุดการคุกคามไว้แค่ในยูเครนเท่านั้น แต่อาจจะรุกรานอธิปไตยของประเทศอื่นด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ข้อกล่าวหาที่ว่ายูเครนอยู่เบื้องหลังนั้น เป็นทฤษฎีสมคบคิดของรัสเซียที่พยายามจะเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จแล้วก็สร้างโฆษณาชวนเชื่อค่ะ ทางด้านรัสเซียนะคะก็มีการกล่าวโจมตีประเทศตะวันตกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโปแลนด์เป็นความพยายามยั่วยุให้เกิดการปะทะทางทหารโดยตรง ระหว่างเนโตกับรัสเซีย ซึ่งจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงไปทั่วโลก อีกทั้งหลายประเทศนะคะก็มีการออกแถลงการกล่าวหาแล้วก็ประณามรัสเซียโดยที่ ไม่มีหลักฐานที่น่าเชื่อถือนะคะ แต่ว่าทางรัสเซียเองก็ขอชื่นชมประธานาธิบดีไบเดนที่ไม่ด่วนสรุปจนทำให้สถานการณ์บานปลายไปมากกว่านี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโปแลนด์ก็ทำให้หลายฝ่ายมองว่า ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับสหรัฐแล้วก็พันธมิตรชาติตะวันตกเสี่ยงที่จะลุกลามจนกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่3อย่างที่พี่ช็อกได้ บอกไปในช่วงต้นนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ได้ส่งผลเชิงบวกกับฝ่ายไหนเลย แต่ว่ากลับยิ่งทำให้สถานการณ์ย่ำแย่ลง จากการที่ต่างฝ่ายก็กล่าวโทษกันไปมาจนอาจจะ กระทบต่อความพยายามผลักดันให้เกิดการเจรจาสันติภาพได้ สำหรับท่าทีของประเทศต่างๆนะคะ นอกเหนือจากท่าทีของสหรัฐ รัสเซีย ยูเครน แล้วก็โปแลนด์แล้วนะคะ ที่น่าสนใจก็จะมีท่าทีของตุรกีค่ะ โดยประธานาธิบดีเรเซฟ
อืม
เตยิป เออร์โดอันนะคะ ก็ให้ความเห็นที่สอดคล้องกับของสหรัฐนะคะว่าการโจมตีดังกล่าวไม่น่าจะเป็นฝีมือของรัสเซีย เพราะว่า ไม่ได้ทำให้รัสเซียได้ประโยชน์หรือว่าได้แต้มต่อจากการโจมตีในครั้งนี้ ซึ่งตุรกีเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นความผิดพลาดทางเทคนิคบางประการ แต่ก็ต้องรอผลการวิเคราะห์พยานหลักฐานที่แน่ชัดอีกทีหนึ่งค่ะ ทางด้านนายกรัฐมนตรีโอลาฟ โชลซ์ของเยอรมนีนะคะ ก็ให้ความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะว่า ชาติตะวันตกควรจะตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียดรอบคอบแล้วก็ระมัดระวังค่ะ ขณะที่บรรดาผู้นำชาติตะวันตกที่เข้าร่วมการประชุม G20 ที่อินโดนีเซียนะคะ ในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยก็มีการเรียกประชุมโต๊ะกลมโดยทันทีเพื่อที่จะหารือในประเด็นดังกล่าว และสุดท้ายก็ออกแถลงการประณามการโจมตีด้วยขีปนาวุธที่ป่าเถื่อนของรัสเซียต่อเมืองต่างๆของยูเครนค่ะ ทางด้านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนก็เรียกร้องให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องอยู่ในความสงบ แล้วก็ใช้ความอดทนอดกลั้นต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อที่จะไม่ให้สถานการณ์บานปลายนะคะ ดูเหมือนว่าท่าทีของหลายๆประเทศจะเป็นไปในเชิงที่
ค่ะ
อยากจะให้ทั้งสองฝ่ายไม่ด่วนสรุปกันเกินไปว่าใครเป็นผู้กระทำจนกว่าจะมีการตรวจสอบแล้วก็พิสูจน์ให้ชัดเจนเสียก่อน ก็อาจจะมองได้ว่าเป็นความพยายามของประชาคมระหว่างประเทศที่เห็นสอดคล้องกันว่าไม่อยากให้สงครามรัสเซียยูเครนในครั้งนี้บานปลายเกินควบคุมจนนำไปสู่สงครามโลกครั้งที่3ค่ะพี่ชอ
ค่ะก็เห็นด้วยกับที่น้องอิมเล่ามานะคะก็คือดูจากท่าทีของประเทศต่างๆเนี่ยแม้ว่าหลังจากที่เกิดเหตุขีปนาวุธไปตกอยู่ในหมู่บ้านที่ชายแดนโปแลนด์และยูเครนเนี่ยนะคะแต่แล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยจะมีสื่อรายงานเยอะมากว่าผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งเบอร์แรกเลยก็คือรัสเซียอย่างแน่นอนแต่ว่าหลังจากนั้นค่ะพี่มีข้อสังเกตว่าท่าทีของผู้นำประเทศต่างๆเฉพาะอย่างยิ่งโปแลนด์และสหรัฐเนี่ย ได้ออกมาพยายามที่จะทำให้การประเมินว่า รัสเซียอยู่เบื้องหลังการโจมตีครั้งนี้เนี่ยมันดูเบาลงแล้วก็ไม่มีการฟันธงหรือโจมตีโดยตรงไปที่รัสเซียนะคะ คาดว่าเป็นความพยายามที่จะไม่ทำให้สถานการณ์ลุกลามบานปลายกลายไปเป็นสงครามโลกครั้งที่3อย่างที่สื่อรายงานกันตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกาค่ะโดยวันสองวันที่ผ่านมานี้ก็จะเห็นได้ว่า ผู้นำประเทศต่างๆเนี่ยพยายามออกมาเปลี่ยนท่าทีเปลี่ยนโทนแล้วก็ลดโทนให้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นความผิดพลาดทางการทหารซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้แล้วก็ไม่อยากให้สถานการณ์ลุกลามบานปลายกลายเป็นการเผชิญหน้าระหว่างเนโตกับรัสเซียค่ะ สาเหตุที่เราหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะ เพราะว่าเรามองว่าสถานการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันสะท้อนหลายๆอย่างด้วยกันค่ะ ก็คือประเด็นแรกเนี่ย ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ประเทศสมาชิกเนโตได้รับผลกระทบโดยตรงในมิติด้านการทหารจากสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนค่ะ โดยเป็นครั้งแรกที่โปแลนด์ซึ่งเป็นสมาชิกเนโตเนี่ยถูกเหมือนว่าได้รับผลกระทบจากการโจมตีโดยตรงนะคะ และนอกจากนี้เหตุการณ์ครั้งนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงมากที่จะทำให้เนโตเนี่ยหันมาใช้มาตรา 5 หรือว่ามาตราที่จะทำให้เนโตร่วมกันตอบโต้ภัยคุกคามที่ประเทศสมาชิกกำลังเผชิญอยู่ค่ะ ซึ่งเราก็ต้องยอมรับนะคะว่าตัวโปแลนด์เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นสมาชิกที่สำคัญของเนโตตั้งแต่เข้าร่วมเมื่อปี 2542 และในเหตุการณ์สถานการณ์รัสเซียยูเครนตั้งแต่ที่เกิดมา เมื่อห้วงกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยโปแลนด์เองก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีบทบาทสำคัญแล้วก็มีบทบาทอย่างมากในการให้ความช่วยเหลือยูเครนทั้งในมิติด้านการรับผู้อพยพจำนวนมาก รวมถึงถือว่าเป็นประเทศที่ช่วยเหลือยูเครนมากที่สุดอันดับ 3 รองจากสหรัฐแล้วก็สหราชอาณาจักรเลยค่ะ เพราะฉะนั้นการที่ในครั้งนี้เนี่ยโปแลนด์ได้รับผลกระทบโดยตรงโดยมีขีปนาวุธไปตกอยู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ใหญ่แล้วก็ทำให้สื่อต่างๆเนี่ยให้ความสนใจอย่างมาก แล้วก็ พยายามที่จะคาดการณ์ว่ามีความเป็นไปได้ไหมว่า สิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นจุดเปลี่ยนและทำให้เกิดสงครามระหว่างเนโตกับรัสเซียค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้นะคะเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยก็ยังสะท้อนให้ทั่วโลกเห็นว่าการสู้รบในระยะยาวค่ะมักจะสร้างความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุทางการทหารเพิ่มมากขึ้น ซึ่งก็ไม่เป็นผลดีเลยกับทุกฝ่ายนะคะ เพราะเราก็จะเห็นได้ว่าสถานการณ์รัสเซียยูเครนเนี่ยยืดเยื้อมาเกือบ 9 เดือนแล้ว และครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ ความขัดแย้งทางการทหารเนี่ยมันไปสร้างผลกระทบนอกพื้นที่ยูเครน แม้ว่าทางโปแลนด์จะได้เปลี่ยนท่าทีและส่งสัญญาณว่าการโจมตีดังกล่าวเนี่ยเขาเชื่อว่าไม่ใช่การโจมตีโดยเจตนา แต่ว่าอย่างที่น้องอิมเล่าไปแล้วค่ะ ต่อจากนี้ไปเราก็จะได้เห็นโปแลนด์เนี่ยให้ความสำคัญกับการป้องกันภัยในลักษณะนี้เพิ่มมากขึ้น แน่นอนว่าจะต้องมีการเพิ่มการเฝ้าระวังและเตรียมพร้อมสกัดกั้นภัยคุกคามที่จะส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของประชาชนชาวโปแลนด์โดยตรงเพิ่มมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ เหตุการณ์ครั้งนี้ยังทำให้เราเห็นความพยายามของหลายๆประเทศที่หันกลับมาให้ความสำคัญกับการพูดคุยเพิ่มมากขึ้นค่ะ หรือว่าพยายามที่จะหารือกันก่อนที่จะมีการตอบโต้หรือแสดงท่าทีอะไรที่อาจจะไปเป็นการยั่วยุทางการทหารต่อรัสเซียนะคะ เพราะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างอ่อนไหวและเสี่ยง เสี่ยงต่อการถูกตีความว่าเป็นการยั่วยุทางการทหารอย่างมาก จะเห็นได้ว่ามีการประชุมฉุกเฉินทันทีของสหรัฐและพันธมิตรในยุโรปนะคะ แม้ว่าพวกเขาจะอยู่ประชุมกันอยู่ที่การประชุม G20 ที่อินโดนีเซียอย่างที่ น้องอิมเล่าไปแล้ว และนอกจากนี้ก็มีการจัดประชุมฉุกเฉินของเนโตที่เบลเยียมขึ้นด้วยค่ะ อีกประเด็นหนึ่งนะคะก็คือเราจะได้เห็นว่ามันมีความพยายามของทุกๆฝ่ายที่จะเผยแพร่ข้อมูลเรื่องนี้อย่างระมัดระวังนะคะ แม้ว่าจะมีการกล่าวโทษรัสเซียค่อนข้างมาก แต่เหมือนทุกฝ่ายก็รู้ว่าการที่ไปกดดันรัสเซียหรือว่ากล่าวโทษรัสเซียมากเกินไปโดยไม่มีหลักฐานเนี่ยไม่น่าจะเป็นผลดีต่อสถานการณ์ในระยะยาวค่ะ แล้วก็เลยมีการลดระดับการกล่าวโทษรัสเซีย แล้วก็ใช้คำที่บ่งชี้ว่าอันนี้จะเป็นการประเมินเบื้องต้น มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็น เหตุการณ์ที่เกิดจากความไม่ตั้งใจนะคะ โดยเฉพาะจากฝ่ายโปแลนด์ค่อนข้างมาก ก็สะท้อนว่าตัวโปแลนด์เองเนี่ยแม้ว่าจะเป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากเหตุการณ์ขีปนาวุธไปตกอยู่ในดินแดนของตัวเองเนี่ย แต่โปแลนด์ก็ต้องการที่จะหลีกเลี่ยงการยั่วยุทางการทหาร เพราะว่าสถานการณ์มีความอ่อนไหวค่อนข้างมากค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตัวโปแลนด์เองแม้จะออกมาบอกว่ามีความเป็นไปได้ที่ ขีปนาวุธดังกล่าวเนี่ยจะยิงออกมาจากยูเครน แต่ว่าก็มีการเน้นย้ำว่าโปแลนด์ยังอยู่ข้างยูเครนอยู่นะคะ และเชื่อว่า ยูเครนเนี่ยไม่ได้ตั้งใจรวมทั้งไม่ใช่ความผิดของยูเครนเลยนะคะ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยรัสเซียค่อนข้างที่จะปฏิบัติการพิเศษทางการทหารโดยใช้การโจมตี ทางอากาศต่อยูเครนค่อนข้างหนักอย่างที่น้องอิมเล่าไปแล้วนะคะ และต่อจากนี้ก็จะต้องดูต่อไปค่ะว่าโปแลนด์และสหรัฐซึ่งอยู่ในระหว่างการสืบสวนเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะคะ จะอนุญาตให้ยูเครนเนี่ยเข้าไปร่วมในทีมสืบสวนด้วยหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ทางยูเครนเขาก็ค่อนข้างที่จะมีท่าทีแข็งกร้าว แล้วก็พี่มองว่าแทบจะแข็งกร้าวกว่ารัสเซียซะอีก ก็คือเหมือนไม่ค่อยพอใจที่หลายฝ่ายมองไปว่า ขีปนาวุธดังกล่าวเนี่ยเป็นความผิดพลาดของระบบป้องกันขีปนาวุธของยูเครนนะคะ ซึ่งทางยูเครนเองก็เลยต้องการที่จะเข้าไปสืบสวนแล้วก็หาหลักฐานเพื่อที่จะยืนยันและอาจจะนำไปสู่การยอมรับว่าเป็นขีปนาวุธที่ออกมาจากยูเครนค่ะ สำหรับแนวโน้มสถานการณ์หลังเกิดเหตุครั้งนี้ในโปแลนด์นะคะ ทาง The Intelligence Update ของเราก็ขอประเมินเอาไว้2 scenario ด้วยกันหรือ 2 เหตุการณ์ที่อาจจะเป็นไปได้ค่ะ โดยเราเอาท่าทีของเนโตและท่าทีของรัสเซียมาเป็นปัจจัยสำคัญในการพิจารณาว่าอาจจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ได้บ้างนะคะ Scenario แรกค่ะ เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยอาจจะทำให้แนวโน้มความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนขยายตัวเพิ่มไปอีก ก็คือกลายเป็นความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนและเนโตค่ะ โดย เหตุการณ์นี้เนี่ยจะเกิดขึ้นหากท่าทีของเนโตและรัสเซียแข็งกร้าวขึ้นทั้งคู่ และต่างฝ่ายต่างพยายามกล่าวโทษกันอย่างรุนแรง รวมถึงใช้จังหวะนี้ในการเสริมกำลังทหาร และแสดงแสนยานุภาพทางการทหาร เพื่อที่จะป้องปรามภัยคุกคามระหว่างกันนะคะ ซึ่ง scenario นี้นะคะ แม้ว่าจะเป็นสิ่งที่หลายๆคน กลัวว่าอาจจะเกิดขึ้นหลังจากเกิดเหตุเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมา แต่พอมาถึงวันนี้เนี่ยพี่มองว่า scenario นี้มีความเป็นไปได้น้อยที่จะเกิดขึ้นค่ะ เพราะว่าเมื่อดูจากท่าทีของหลายๆฝ่ายก็เหมือนว่าพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการเพิ่มความขัดแย้งทางการทหารระหว่างกันมากกว่านะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่าทีของตัวผู้นำโปแลนด์ที่ ออกมาระบุในวันนี้ว่าการ เรียกประชุมของสมาชิกเนโตหรือว่าการใช้มาตรา 4 Article 4 ของเนโตนะคะ ที่ทางเนโตเนี่ยเขาจะเรียกประชุมเพื่อที่จะปรึกษาหารือกันอย่างเป็นทางการ หากประเทศสมาชิกรู้สึกว่ากำลังถูกคุกคามจากประเทศอื่น ก็อาจจะไม่มีการเรียกประชุมดังกล่าวแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นไปได้ที่จะมีการใช้มาตรา 5 หรือว่าการที่เนโตจะรวมพลังกันไปตอบโต้ประเทศที่เป็นภัยคุกคามต่อสมาชิกเนี่ยก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ ถือว่า เนโตอาจจะยังไม่ใช้มาตราที่เนโตกำหนดขึ้นมาเพื่อที่จะปกป้องพันธมิตรร่วมกัน เพราะฉะนั้น มีความเป็นไปได้สูงมากที่ต่อจากนี้สถานการณ์น่าจะลดระดับความรุนแรงลงที่เป็นการตอบโต้ระหว่างโปแลนด์จากสถานการณ์ครั้งนี้ค่ะ สำหรับเรื่องมาตรา 4 นะคะ อย่างที่น้องอิมเล่าไปแล้วว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางโปแลนด์เหมือนว่าอยากให้มีการประชุมหารือเพื่อที่จะกำหนดท่าทีต่อไป เกิดขึ้น แต่ว่าล่าสุดโปแลนด์ก็เหมือนจะไม่เอามาตรา 4 แล้วนะคะ จริงๆแล้วเนโตเคยใช้มาตรา 4 มาแล้วหลายครั้งนะคะ และครั้งล่าสุดก็คือเมื่อต้นปี 2565 นี้เองค่ะ ซึ่งโปแลนด์ได้ร่วมกับ 7 ประเทศ เรียกร้องให้มีการหารือกันของสมาชิกเนโตภายใต้มาตรา 4 เพื่อที่จะกำหนดท่าทีของเนโตเกี่ยวกับกรณีที่รัสเซียเริ่มปฏิบัติการพิเศษทางการทหารในยูเครนค่ะ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็สมาชิกเนโตก็ได้มาหารือกัน แล้วก็ได้มีการสั่งการให้ตั้งแผนป้องกันและเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ ทีนี้เมื่อพูดถึงมาตรา 4 และมาตรา 5 นะคะ ก็จะขอเสริมเล็กๆน้อยๆว่าเนโตเนี่ยเขามีกันทั้งหมด 14 มาตรานะคะ แล้วก็แต่ละมาตราเนี่ยก็ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้สมาชิกเนโตมีแนวทางปฏิบัติร่วมกันเมื่อเผชิญภัยคุกคามหรือว่าความท้าทายร่วมกันค่ะสำหรับมาตรา 5 ที่จะเป็นการรวมพลังของเนโตไปตอบโต้ประเทศอื่นๆที่เป็นภัยคุกคามต่อสมาชิกเนโตเนี่ยล่าสุดก็เคยใช้ไปเมื่อ หลังเกิดเหตุวินาศกรรม 9/11 ที่มีเหตุก่อการร้ายที่สหรัฐค่ะ สำหรับ scenario แรกที่ความขัดแย้งน่าจะลุกลามบานปลายไปยิ่งใหญ่เนี่ยนะคะ เราก็มองว่ามีความเป็นไปได้น้อยที่จะเกิดขึ้น ส่วน scenario ที่ 2 ก็คือเหตุการณ์นี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งในอุบัติเหตุทางการทหารที่จะเกิดขึ้นจากสถานการณ์รัสเซียยูเครน จะเป็นบทเรียนสำคัญให้ประเทศต่างๆ ตระหนักถึงความสำคัญของการยุติความขัดแย้งและการควบคุมไม่ให้ปฏิบัติการทางการทหารเนี่ยมันลุกลามหรือขยายไปยังพื้นที่อื่นๆ รวมถึงกลับมาให้ความสำคัญกับการเจรจาเพิ่มมากขึ้นค่ะ โดยพี่ประเมินว่าผลการสืบสวนของโปแลนด์และประเทศต่างๆ เกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะกำหนดท่าทีของประเทศต่างๆต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาใน scenario นี้ก็คือต้องดูความคืบหน้าการสืบสวนเป็นหลักค่ะ ซึ่งโปแลนด์ก็ อยู่ระหว่างดำเนินการสืบสวนอย่างระมัดระวัง แล้วก็ ต้องอย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะ ต้องดูว่ายูเครนเนี่ยเขาจะเข้ามามีบทบาทยังไงในการสืบสวนครั้งนี้ค่ะ สำหรับสถานการณ์รัสเซียยูเครนนะคะ พี่ก็มองว่าไม่ว่าสถานการณ์ scenario ไหนจะเกิดขึ้นจากความเปลี่ยนแปลงเรื่องโปแลนด์ในครั้งนี้นะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ยังคงเกิดขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องก็คือสถานการณ์สู้รบในพื้นที่ค่ะ ซึ่งดูเหมือนว่าในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาทางรัสเซียเองก็ไม่ได้มีการ ลดระดับการโจมตีทางอากาศต่อยูเครนเลยนะคะ โดยในวันนี้วันที่ 17 พฤศจิกายนก็ยังมีรายงานว่ารัสเซียปฏิบัติการโจมตีทางการทหารต่อโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของยูเครนอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยเน้นไปที่โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน ซึ่งอยู่ในกรุงเคียฟ เมืองโอเดสซาและซาปอริเซียทางตอนใต้ของยูเครนอย่างต่อเนื่องค่ะ ก็ทำให้เกิดความเสียหายอย่างมาก เพราะฉะนั้นดูเหมือนว่าการปฏิบัติการทางการทหารของทั้งสองฝ่ายที่ยังคงมีอยู่ต่อเนื่องเนี่ยอาจจะทำให้มีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดทางการทหารในลักษณะที่เกิดขึ้นในโปแลนด์ได้อีกนะคะ เพราะต่างฝ่ายต่างก็กำลังเร่งระดมกำลังเพื่อมาสู้รบและเอาชนะกันในช่วงนี้ค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งที่ทั่วโลกยังคงห่วงกังวลก็คือความเป็นไปได้ที่จะมีการใช้อาวุธนิวเคลียร์กันค่ะ ซึ่งก่อนที่จะเกิดเหตุระเบิดหรือขีปนาวุธไปตกที่โปแลนด์เนี่ยนะคะ ตัวผอ.หรือผู้อำนวยการของสำนัก ข่าวกรองกลางสหรัฐหรือ CIA ก็เพิ่งได้พูดคุยกับผอ.ข่าวกรองของรัสเซียที่ตุรกีไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเกี่ยวกับ เรื่องการใช้ อาวุธนิวเคลียร์นะคะ ก็ดูเหมือนว่ายังคงมีการป้องปรามและเตือนกันไม่ให้มีการเลือกใช้อาวุธนิวเคลียร์เป็นทางออกหรือว่าเป็นแนวทางที่จะเอาชนะในสถานการณ์รัสเซียยูเครนค่ะ ทีนี้
น้อง
ค่ะ เชิญค่ะน้องอิม
<laughs> น้องมีข้อสังเกตอย่างนี้ค่ะพี่ชอกคือว่า ถ้าเราดูจากแผนที่นะคะเราจะเห็นว่าโปแลนด์ มีชายแดนที่ติดกับยูเครนทางตะวันออกเฉียงใต้ใช่ไหมคะ ถ้าขยับขึ้นไปทางตะวันออกเฉียงเหนือจะติดกับเบลารุส
ค่ะ
ซึ่งเบลารุสก็เป็นพันธมิตรกับรัสเซียด้วย แต่ถ้าเรามองขึ้นไปทางเหนืออีกก็คือจะมีชายแดนติดกับเมืองคาลินินกราดของรัสเซียที่อยู่ในทะเลบอลติก
ใช่
ก็เท่ากับว่าเหตุการณ์ที่อาจจะมีขีปนาวุธหรือว่าอะไรบางอย่างตกเข้าไป หรือว่าล่วงล้ำเข้าไปในชายแดนของโปแลนด์เนี่ยมันก็น่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือทางโปแลนด์เองรวมไปถึงทางเนโตเนี่ย จะ มีการพอยต์หมายถึงว่าจะชี้ไปเลยไหมว่าใครที่เป็นคนทำให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นซึ่งแน่นอนว่ามันก็ต้องย่อมมีผลกระทบตามมาในภายหลังค่ะ
ค่ะใช่ค่ะพี่ก็เห็นด้วยกับน้องอิมนะคะว่ามันมีความเป็นไปได้สูงมากที่อาจจะมีเหตุการณ์ในลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกและเราต้องมาดูกันว่าทางเนโตหรือว่าโปแลนด์ซึ่งพี่ถือว่าเรียกได้ว่าแทบจะเป็นด่านหน้าในการปะทะหรือว่ามีความเสี่ยงสูงมากที่จะถูกเผชิญภัยคุกคามหรือว่า ลูกหลงจากสถานการณ์สู้รบระหว่างรัสเซียยูเครนในครั้งนี้มากที่สุดค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเราน่าจะยังคงต้องติดตามสถานการณ์รัสเซียยูเครนที่มีความเสี่ยงที่จะขยายตัวและยังคงจะตึงเครียดต่อไปนะคะและตราบใดที่โปแลนด์ซึ่งเป็นผู้ได้รับผลกระทบโดยตรงเนี่ยเขายังคงยึดมั่น ว่าจะไม่ต้องการให้สถานการณ์ลุกลามบานปลายรวมไปถึงยังคงให้ความสำคัญกับการสืบสวนสิ่งที่เกิดขึ้น ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าท่าทีของโปแลนด์เนี่ยแหละค่ะอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ไม่ทำให้สถานการณ์มันรุนแรงหรือว่าตึงเครียดไปมากกว่าเดิมนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่ารุนแรงเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมโปแลนด์เองอาจจะเป็นประเทศแรกๆเลยที่ได้รับผลกระทบนะคะซึ่งก็ไม่น่าจะคุ้มค่าเอาซะเลยนะคะ
ค่ะ
และถึงแม้ว่าสถานการณ์ภาพรวมของรัสเซียยูเครนเท่าที่เราเล่ามานะคะก็จะดูเหมือนว่าค่อนข้างตึงเครียดในมิติด้านการทหารอย่างมากแต่ในวันนี้ค่ะเหมือนว่าจะมีข่าวดีอยู่เรื่องหนึ่งมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นก็คือกรณีที่สหประชาชาติออกมายืนยันกับสื่อมวลชนต่างๆว่าข้อตกลงขนส่งธัญพืชหรือว่า Black Sea Grain Initiative นะคะจะต่ออายุออกไปอีกค่ะซึ่งข้อตกลงอันที่เคยตกลงกันมาเมื่อ เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมากำลังจะหมดอายุลงในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะคะก็เพราะฉะนั้นแล้วก็ยังคงสะท้อนว่าหลายๆประเทศที่เกี่ยวข้องกับข้อตกลงขนส่งธัญพืชออกจากยูเครนผ่านทางทะเลดำเนี่ยยังคงให้ความสำคัญกับการที่ไม่ทำให้สถานการณ์รัสเซียยูเครนส่งผลกระทบต่อความมั่นคงทางอาหารของโลกหรือว่าส่งผลกระทบต่อมนุษยชาติโดยรวม ค่ะ แต่ว่าอย่างที่เราเล่ากันไปแล้วนะคะ สถานการณ์สู้รบถือว่ายังไม่จบ แล้วก็ยังมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นมาอีกเรื่องนึงก็คือความเสี่ยงที่ ประเทศใกล้ๆยูเครนจะได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติการทางการทหาร ไม่ว่าจะเป็นจากฝ่ายยูเครนหรือว่าฝ่ายรัสเซียค่ะ เพราะฉะนั้นทางเว็บไซต์เราก็จะยังคงติดตามสถานการณ์รัสเซียยูเครนอย่างใกล้ชิดต่อไปและนำมา อัปเดตให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันอย่างต่อเนื่องค่ะ ค่ะ และสำหรับ
ค่ะ
วันนี้นะคะ ช็อกกับน้องอิมก็ขอตัวลาไปก่อน และถ้าคุณผู้ฟังมีคอมเมนต์หรือว่าประเด็นอะไรที่คุณผู้ฟังอยากจะรับฟังจากพวกเราทีมงาน The Intelligence นะคะ ก็สามารถ พิมพ์ทิ้งไว้ในช่องคอมเมนต์หรือว่าในช่องทางต่างๆของเว็บไซต์ The Intelligence ค่ะ และพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ